ยะถาวริวหาปุราปริปนินิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกาปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุสเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาสพพิติโย นวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก ภสัพพิติโยวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏชันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหาการุณิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธมัจจรากาเลตทินังอริเยสุอุตุภูเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัตุลาโหนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา เทอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิราคูสเมสุเกอัคเคสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตตังอัคคังปุญญังโวอัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมตาวีอัคธรรมธมาหิโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปิอายุโท พระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวาโหนติยัตถายัตถุปปัจจติติยัสมิงมเทเตกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตะโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงกาสังทักขินมาดิเสตาปูจิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานีอภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยกนิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา จะอาทิตสมานามนุษย์เยยาตาตัตสมัยเนรักตะอัปมัตตาตินทาสิเม สกาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานันทักขินังทัตถาปุเพ กตมนุสรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาติโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังมิตายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาอุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหยปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยตวัฏโกปลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาปิวินัสสันติเตหิสาเยสิทธินางลาพัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต